อันนี้แหละ สวัสดีตอนเช้าที่ลำปาง
ให้คิดเรื่องมาค่ะ
อ่านี่ตอนนี้อากาศเย็นสบายมาก
ข้ามไปไหน
เดี๋ยวสักครู่นะ นี่เรากำลังจะไปขึ้น
แทนที่ตกหน้าเลย
ขึ้นรถม้า ชมเมืองกัน สวัสดีครับ เออ
น้องกี่ขวบแล้วคะ
ตอนนี้ได้ ประมาณหกขวบพี่
อืม
น้องไหวไหม เราตัวใหญ่นะ
ไม
ไหวไหวครับไหว
่
ไหวใช่ไหมคะ
ไหว
มันเป็นการลากไม่เป็นไรอาจจะ
มันจะหนักช่วงแค่ออกตัวเฉยแต่ถ้าวิ่งต้องไม่หนักละ
อ่า ร้อยตัว
เอาด้วยนะ
ป่า ขึ้นเลยใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ขึ้นได้เลยเหรอคะ
ฮะ
ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวขึ้นเลยเธอ
อ๋อ เดี๋ยวต้องถามก่อนพี่จะพาไปไหนมั่งอะคะ เอาเป็นรอบใหญ่ใช่ไหม
ก็ ใช่ครับก็เดี๋ยวไปแวะไอ สถานีรถไฟ
โอ
อื้ ม
สถานีรถไฟอ้อมไป วัดศรีรองเมือง
อืม
อืม
อ้อมห้าแยกกลับมาครับผม
อืม
เราสามารถแวะอะไรถ่ายรูปได้ไหมคะก็คือแวะ ตรงนี้
ได้ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ป่า
ไอ้เอาที่ไหน
มันจะแวะสองที่อะพี่แวะแต่ได้แค่ประมาณห้านาทีสิบนาทีนะ
ที่ไหนคะ เออเออค่ะ
แวะรถไฟกับเนี่ยสองที่แล้วก็กลับมา
โอเค ได้ค่ะ
แล้วมาส่งผมก็ที่เดิมละ
อืม
อ่ะ
อืมไปเราไป เอ๊ะหรือว่าโซนจะขึ้นตรงนี้เลยดิ ขี่เลย <laughs>
ตัวขึ้นเบา
อ่า
ผมมานั่งมานั่งกับพี่ไหม
ฮะ
นั่งหน้าไหมก็มานั่งกับพี่ไหม
นั่งหน้าไหม เอาว่าเอาจะได้ขับม้าได้ด้วย เอาว่าเอา
ไม่เอา
อ่าขึ้นมาดิได้ขับม้าตรงนู้นข้างหลังมันเต็มนะ
แล้วที่แล้วที่อัน
ฮะ
อันนี้
ขึ้น
เป็นเท้าเปล่าของหมาใช่ไหม
อะไรนะ
แม่เป็นเท้าเปล่าของหมาใช่ไหม
ใช่เท้าเปล่าของม้าม้าเขาเรียกเป็นกีบ
อ่ะมานั่งมันมันมานั่งกับพี่นี่มา
ไป
มา
ไป
ไปเลย
มาเลยปีนปีนปีนข้ามมาเลยก็ได้
อ่าอ่าว่ากัน
หรือว่าเดี๋ยวค่อยไป
วางไว้ด้านนี้
อ่าอ่าเธอถือให้หน่อยเดี๋ยวอุ้มให้อุ้มโซนมา
แล้วก็ระวัง
หรือเดี๋ยวค่อยไป
แล้วก็ระวังปิวด้วยนะ
เออหลังเปลวโผล่ข้างหลังหน่อย อึ๊บ
อย่าตกนะโซน
เออโซนจะเป็นคนขับให้ อ่าเดี๋ยวโซนจะเป็นคนขับม้าให้ใช่ไหม
ยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ
<laughs> มาป่า เดินทางอากาศกำลังดีเลยวันนี้เย็นๆเลย
นั่นให้มันธรรมชาติดิลูกเกาะเกาะนั้น
อืม
ไปแล้
เอาออกตัวเกียร์หนึ่ง
ว
ไหนโซนหันมาหน่อย
สงสาร คือเขากลับรถใช่ไหม
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
สุดมากค่ะพี่ขา
อ่ะถือหน่อย ไปตรงนี้คือโรงแรมที่เรานอนครับ
สวยจังเลย
<laughs> ไหนโซนหันมาหน่อย เย
มองข้างหน้าเล้ ย
โอ้โห โดนรถแซงโดนรถแซง โอ้ยมีห่านด้วยตรงป่านั้นสำนักงาน
หือ
เออโอ้โหมาจอดขึ้นรถไฟ
ไปขึ้นรถไฟไหมโซน
สวัสดีครับตอนนี้ เรามาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟนครลำปางตรงนี้ลงใช่ไหมครับ
ใช่ห้านาที
อ้าวลง ลงแล้วฮึบ ลงได้เปล่าคน ไดเวอร์ลงได้หรือเปล่าฮึบเออ เออเยอะมาแล้ว
เนี่ยถ่ายรูปกันนะ
อืม
พี่ม้าระวัง โซนหันหน้ามา
ใช่พี่ถ่ายเข้ามาตรงเนี้ย
เออ
อ่าจะยืนตรงนี้ไง อืม
จับได้ครับจับได้
อ้าวโซน ได้ได้อยู่ อืม โอ้ไม่ถ่ายตรงรถไฟได้ป่ะน่ะ
ไปดิมา
ตรงตู้
ตอนมาเดี๋ยวไปถ่ายรถไฟแป๊บนึงนะคะ
อ๋อครับครับ
ถึงนครลำปางก็ต้องไปเอ้ย ถึงสถานีรถไฟ ต้องไปถ่ายตรงรถไฟโบราณอันนี้เมื่อก่อน รถรถไฟบ้านเราใช้อย่างนี้นะโซน
ขบวนเดียวเลยเหรอ
ใช่มันลากลากอันนี้เป็นหัวขับเคลื่อนเป็นตุเป็นหัวลาก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์สอง
อืม
จากเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพเมื่อเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ตอนนี้
อืม
แต่ตอนนี้ก็ผลิตขึ้นมาใหม่แล้ว
สำหรับท่านที่ได้สำรองที่นั่งกับรถ
เนี่ย
ใช่ไหม
ชั้นที่เก้านำ
ใช่ใช่
มีอยู่ตรงนี้อ่ะ
สิ่งของสัมภาระของ
อ่า
ค่ะ
ให้มันตรงได้ให้มันโค้งได้เหมือนแบบนี้ก็ได้แบบนี้
ขึ้นจัดหาที่นั่งกับรถชั้นที่เก้าได้ที่ชั้นกลางทางที่สามค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
นี่ เมื่อก่อนเป็นรถจริงเลยนะเนี่ย
รถไฟ รถไฟแปลว่าอะไร
บ๊ายบายเราพามาที่สถานีรถไฟลำปาง แต่ก่อนมันไม่มาบ่อยมาก เพราะว่า คุณตาอยู่ที่นี่
อ่าโซน หนึ่งสอง โซนขึ้นข้างบน
ถ่ายดีๆ โง่อะ
หนึ่งสอง โซนเนี่ยรู้เปล่ารถไฟเนี่ย เขาไม่เติมน้ำมันนะเนี่ย เขาใส่ถ่านหินเข้าไป
โดนขึ้นไปห้อยตรงนี้ไหม
นี่ไงที่เราไปชนแล้ว
<laughs> หลบเลยหลบเลยป่า เอ๊บลงมาเออเอามือเข้ามาชิดๆเงี้ย เขาจะขึ้นไหนโอ้ล้อใหญ่มากเลยนะ ก็เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบลากตัวอื่นมาด้วยไงเป็นหัวจักร ไป
แต่ตอนนี้สมัยนี้มันผลิตมาเรื่อยๆเพราะเส้นมัน ตรงหรือ เป็นแบบนี้หรือว่าโค้งหรืออะไรทำตาม
มันก็เป็นล้ออย่างเงี้ยแหละแต่ว่ามันเป็นเขาใช้น้ำมันแล้ว เขาใช้น้ำมันดีเซล
อืมคือจะ
ร้านกาแฟ เห็นแล้ว
โอ้รั้วใหญ่มากครับ
อืม ถึงมหาลัยสวนดุสิตนะครับ อืม โอ้ยนี่ใหญ่มากอ่ะ
สวนดุสิต
ไอ้ตรงเนี้ย
ลอตเตอรี่
อาคารอาคาร เนี่ยเขาเรียนวิทยาธุรกิจการบิน นี่ เมืองเก่าเมืองเก่า
มาเป็นโรงพยาบาล
หยุดหนึ่งวันครับไม่ได้กินนะครับบ้านไม้
ไม่กิน
โอ้
น้ำแล้ว
โอ้ เอ โอ้ยตรงนี้น่าจะเป็นโรงเลื่อยเก่าแน่นอนเลยเนี่ย
ใช่ครับเป็นโรงเลื่อยครับอยู่ แต่ว่าอยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ แปลว่าตรงนี้ต้องติดน้ำมาสิ ติดไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ทำไมต้องติดน้ำ
อ้าวเขาจะขนส่งไง ขนส่งลากซุงลากอะไรมันก็ต้องมาตามน้ำไง อ๋อ ตรงคงเออโรงเรียนเยอะนะเรามันมีลำปางไว้ด้วย อ่าตอน ตอนนี้เราอยู่
โอ้เข้าวัดด้วย
อ้าวโหเลี้ยวเข้าวัด วัดศรีรองเมืองครับ
ท้องระวังตก
โอ้
สุดยอด
เป็นวัดสถาปัตยกรรม
ใช่ครับ
พม่า
อันนี้ของ พม่าเลยครับ
อ่า
พม่าตรงๆเลย
พม่าเลยตอนที่
เขามาตีจังหวัดลำปางแล้วเขามาสร้างเก็บไว้อะครับ
อ่า แต่ปัจจุบันพระก็เป็นพระไทย
โอเคครับ
อ่าอ่าลงแล้วปึ๊บ ปึ๊บ
แล้วคุณมาส่งที่เดิมใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ มา
เออ
ปึ๊บโอ้ยเอาลง ปึ๊บนี่
นั่งรถม้ามา
วัด ศรีรองเมือง
ไม่ได้นั่งรถธรรมดามา
อะไรนะ
นั่งรถม้ามาไม่ได้นั่งรถธรรมดามา
อ้าวย้อนยุคไงเหมือนสมัยเมื่อนานมาแล้วเขาใช้ม้าในการ
ธรรมดา
อ่าคมนาคม อ่าโซนขึ้นมา
อ้าแข็งแรงเหรอ
ฮะ
อ้าแข็งแรงเหรอ
ใช่แล้วม้านี่แข็งแรง เมื่อก่อนคนก็ขี่ม้ากันนะรู้เปล่า จะไปเออไปไหนมาไหนเขาจะขี่ม้ากัน อืม อ๋อย้อนแสงพอดีเลย ถึงที่ทำการดับเพลิง นี่โอโซน
นะครับ แยกของมา
อ่าใกล้ถึงหอนาฬิกาแล้ว ใกล้ถึงหอนาฬิกา ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปถึงหอนาฬิกา อืมมีแสงไฟ มีงานปีใหม่นะครับ เขาดาวเขาดาว ถึงแล้วสองพันยี่สิบสองครับ คือวงเวียน โอ้ย เนี่ยวงเวียนด้วยเห็นไหม ข้างก็มีจัดงาน ปีใหม่ อืม อันนี้ไม่ใช่รถมารถคนลาก อันนี้ขายของ พิพิธภัณฑ์หอ อะไรอ่ะ ภูมิละกร ขาหมูบางรัก แต่มาอยู่ที่นี่ <laughs> อย่างนี้ก็ต้องผสมผสมไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็ต้องหาพ่อพันธุ์ดีๆแล้วก็มาผสมอีกทีหนึ่งครับผม อยากได้ม้าด่างก็เอาม้าด่างมาใส่อยากได้ม้าขาวม้าดำแล้วก็มาใส่กันอะไรเงี้ย
อย่างนี้อยู่ที่ตัวเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย อันนี้เป็นแค่กลางไทยเหรอครับเดี๋ยวนี้
อันนี้ด่างไทยครับอยู่ที่ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่น
ผสม อืม
ครับ
ตัวระวัง นะทำไม่ได้